วันนี้เนี่ยผมชวนน้องๆที่ผมรักนะครับ มากัน 4 คนเลย มีบางคนขาสั้น มีบางคนขายาว แต่ทุกคนล้วนแต่เป็นขาช็อปหมดเลย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออฟกันไบรท์เวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ และวันนี้ทั้ง 4 คนเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปี
Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปี
ใช่แล้วครับทุกคน Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวช็อปเลยตอนนี้จัดให้แบบจุกจุก
โอ้
จุกแรกนะครับ ราคาถูกที่สุดในรอบปี ลดสูงสุด 90%
90%
จุดที่2นะครับส่งฟรีทั่วไทย
และจุกที่ 3 นะครับ แจก Lazada Bonus ช็อปครบทุกๆ 500 บาทนะครับ ลดเพิ่มไปอีก 50 บาท
มาถึงจุกสุดท้ายกับสินค้า Crazy Flash Sale มาให้ช็อป 13 รอบตลอดทั้งวัน
และความพิเศษของ Lazada 11 11 นะครับ เรียกได้ว่ามันจุกจริง ๆ เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีของรางวัลนะครับ มาแจกแฟน ๆ กันด้วย และของที่เราจะมาแจกกันนะครับ นั่นก็คือแก้วน้ำเก็บความเย็นสุดคิ้วจาก Lazada ความพิเศษก็คือว่าเราจะมีลายเซ็นนะครับ1ใน 5 หนุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นไบรท์วินออฟกันและมีคุณเตด้วย
ครับ
ที่จะแจกให้นะครับ โดย EP นี้นะครับจะแจกกันทั้งหมดนะครับ50 รางวัล เยอะมากเยอะมากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แค่คุณเนี่ยแชร์ไลฟ์นี้นะครับไปทาง Twitter นะครับ โดยให้คุณนะครับกดปุ่มแชร์ตรงมุมขวาด้านล่างตรงนี้ แล้วในแคปชั่นนะคุณก็ตอบคำถามว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยมีเวลา 11 ชั่วโมง
ครับ
ได้อยู่กับออฟกัน ได้อยู่กับไบรท์วินเนี่ยนะครับคุณอยากจะทำอะไรและเพราะอะไร
ครับผม
พร้อมกับติด #Lazada 11 11 Mission EP 3 ครับ
นี่
ถ้าคุณสองคนได้อยู่กับไบรท์วินเนี่ย 11 ชั่วโมง คุณอยากจะทำอะไร
พาไปเที่ยว
เที่ยวไหนเที่ยวไหน
ตื่นเช้าปุ๊บเนี่ยพาไปเชียงใหม่ ไหว้พระแวะบ้านเตกินข้าวกลับบ้าน 11 ชั่วโมงพอดี
โอ้ กันอยากจะทำอะไรกับใคร
ไปเที่ยว
กับใคร เป็นอะไรหัวเราะทำไม
ไปกับไบวินไง
อ๋อ
ช้อปปิ้งด้วยไหมช้อปปิ้งด้วยไหม
ช้อปปิ้งก็ด้วยแต่ว่า
ให้เขาออกให้ไง
อ๋อได้เลยอ๋อได้เลยอ๋อได้เลย
อันนี้ดีอันนี้ดีสุด
งั้นไม่ไปเที่ยวแล้วงั้นไปซื้อของเลย
โอเค
แล้วอย่างนี้จะซื้อของที่ไหน
ก็ที่ Lazada ไง
ต้องอย่างนี้
มันต้องแบบนี้
จะไปอยู่ที่ไหนจะไปเที่ยวก็ซื้อได้เหมือนกัน
ใช่
ถามไบร์ทวินบ้างดีกว่าถ้าสมมติคุณได้ใช้เวลาเนี่ย
ครับครับ
11 ชั่วโมง อยู่กับออฟกันเป็นไอเดียให้กับแฟนๆ
ก็11 ชั่วโมงก็ตอนเช้าบินไปเชียงใหม่กินข้าวบ้านพี่เตแล้วก็กลับมาพอดี11 ชั่วโมง
โอ้
เอ้ยมันคุ้นๆว่ะ
เหมือนไม่เคยได้ยิน
คล้ายๆมันคล้ายๆพี่แต่มันไม่เหมือนทีเดียว
มันเกือบจะเหมือน
ไม่
เกือบจะเหมือน
ซื้อแพ็กเกจทัวร์เดียว
เอาไปด้วยกัน
อ๋อ
เป็นทริปเดียวกัน
วินล่ะจะไปเชียงใหม่กับเขาด้วยไหม
ผมไม่ไปเชียงใหม่
เอ้ย
ไปไหน
ไปญี่ปุ่นดีกว่า
ไป
11 ชั่วโมงคุณบินไปกลับนี่
11 ชั่วโมง
บินไปกลับ
แบบ บินไปกลับก็ใช้เวลาประมาณสัก8
ไม่บินไปถึงแล้วก็ขึ้นกลับเลย
ยังไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับจนถึง 5:59 ของคืนนี้เลยครับ
เรานะครับจะประกาศผู้โชคดีของทั้ง 3 EP เนี่ยวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะครับทาง Twitter ของ Lazada ครับ
ครับ
ช่วยกันปั่นเทรนด์แฮชแท็กนี้หน่อยใน Twitter นะครับที่สำคัญนะฮะระหว่างการดูไลฟ์เนี่ยคุณก็สามารถที่จะกดหัวใจนะครับกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับ
และนอกจากเป็นกำลังใจแล้ว คุณก็สามารถที่จะช็อปได้ด้วย นะกดดูสินค้าดิวเด็ดได้ในตะกร้าสีชมพูนะครับ
ตะกร้าอยู่ไหนพี่
มุมซ้ายด้านล่างหน้าจอนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยกดเลยกดเลยวันนี้ถูกจริงๆอยากให้
อันนี้เหรอ
ครับ
ซื้อกันนะครับ
ครับ
ครับผมแล้ววินก็ขอฝากแฮชแท็กด้วยนะครับกับ Lazada 11 11 Mission EP 3 นี้ด้วยนะครับผมเอาให้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะครับ
นี่
เอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยเราได้พูดไปแล้วนะครับว่าความพิเศษของ Lazada 11 11 มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความจำหน่อยดีกว่านะครับว่าพวกคุณทั้ง4คนเนี่ยความจำดีแค่ไหนวินว่า
ครับ
ครับ
ระหว่างไบรท์วินกับออฟกันใครความจำดีกว่า
ผมมีพี่ไบร์ทไม่ต้องห่วงละ เพราะความจำดีมาก
อันนี้มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยมี
โอเคไม่เป็นไรแต่ผมเชื่อว่าทั้ง4คนนะฮะจำกันได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมนี้กันเลยครับ
ครับ เย้
เกมนี้นะฮะกติกาก็คือทั้ง2ทีมนะครับจะต้องแข่งขันตอบคำถามให้ถูกต้อง
ครับ
และเร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ได้
ผมโดยวิธีการตอบนะคุณจะต้องต่อแก้วสแต็ก3ชั้นหลังจากนั้นคุณก็เอาคำตอบที่คุณคิดว่าถูกต้องนะครับปักไปบนยอดแก้วหลังจากนั้นนะครับก็จะต้องปาลูกบอลใส่แก้วนะครับให้ล้มทั้งหมดทีมไหนนะครับคำตอบถูกต้องและทำได้เสร็จก่อนทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในข้อนั้นๆไป
ครับ
นี่อันนี้เป็นตัวตลกอันนี้เป็นหมูอันนี้เป็นลูกฟุตบอลอันนี้ของวินไปแล้วเนี่ย
เป็นได้
นักกล้าม
กล้าม นักกล้าม
มีการท้อง
นี่โอ้ย โอ้ย
โอ้เห็นลูกบอลแล้วอยากเตะเลยอยากเตะเลยอยากเตะเลยครับ
ถ้าตอนนี้นะครับทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวให้เข้าประจำที่เลยครับ
ครับ ไป
และข้อที่1นะครับคำถามถามว่า Lazada 11 11 ถูกสุดในไหน A ถูกสุดในรอบปี B ถูกสุดในรอบวงครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ย
ตาเบี้ยว
และเฉลยในข้อนี้นะครับ Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปี ทำให้นะฮะฝั่งออฟกันนะครับได้ไปก่อนเลย1คะแนน มาที่คำถามข้อที่2นะครับถามว่า Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปีลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ A 90% B 80% ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ ไปไปไป เฮ้ย กันไปแล้ว กันไปแล้ว
โอ้
สรุปนะฮะมาดูกันดีกว่านะฮะเฉลยข้อนี้นะครับข้อที่2ของเรานะครับ Lazada 11 11 นะครับถูกสุดในรอบปีนะครับลดสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 90% นะครับและทำให้ออฟกันนะครับได้ไปอีก1คะแนน ข้อที่3นะครับถามว่า Lazada 11 11 แจก Lazada Bonus ช็อปครบทุกๆ500 บาทลดเพิ่มอีก50 บาทแล้วถ้าช็อป 5,000 บาทจะได้ Lazada Bonus ลด on top เพิ่มไปอีกกี่บาท A 150 บาท B 500 บาทถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ครับ ไป เฮ้ย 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 เรียบร้อยเรียบร้อย และเฉลยของข้อนี้นะครับผมว่าถ้าคุณเนี่ยช็อป 5,000 บาทนะครับจะได้ Lazada Bonus นะครับลด on top เพิ่มไปอีกกี่บาทนะคำตอบก็คือ 500 บาทนะครับและทีมไบรท์วินได้ไป1คะแนน ต่อไปนะครับมาข้อที่4แล้วนะครับ คำถามถามว่า Lazada 11 11 นะครับมีสินค้า Crazy Flash Sale นะครับให้ช็อปกี่รอบตลอดทั้งวันนี้ A 11 รอบ B 13 รอบถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
โอ้ย
มา ให้โดน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย และเฉลยข้อนี้นะครับ Lazada 11 11 นะครับ มีสินค้า Crazy Flash Sale นะครับ ให้ช็อปทั้งหมดกี่รอบตลอดทั้งวันนี้นะครับคำตอบก็คือ 13 รอบนะครับทำให้ไบรท์วินได้ไป 1 คะแนน และคำถามข้อที่ 5 ถามว่า Lazada 11 11 ส่งฟรีที่ไหน ข้อ A ส่งฟรีทั่วไป
ทั่วไปใครจะไปตอบ
ข้อ B ส่งฟรีทั่วไทย ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
กันจัดการ
ข้อที่ 5 ข้อนี้นะครับ Lazada 11 11 นะครับ ส่งฟรีที่ไหนนะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือส่งฟรีทั่วไทยนะครับ และไบรท์วินได้ไป1คะแนน โอ้โหทำให้ตอนนี้นะคะแนนรวมนะฮะไบรท์วินชนะออฟกัน3-2 คะแนน เกมเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราได้ใช้ความรู้ความสามารถความจำกันไปแล้วนะครับ แต่เกมต่อไป
ครับ
จะต้องใช้ดวงด้วยครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราไม่ได้เปิดตาเล่นบ่อยๆเราจะต้องปิดตาเล่นครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปเล่นเกมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวให้ทั้ง4คนนะไปเปลี่ยนชุดได้เลย ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมที่ 2 กันนะครับขอย้ำกันอีกทีสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดแฮชแท็กให้ด้วยนะครับแฮชแท็กของเรานะครับ Lazada 11 11 Mission EP 3 นะฮะยังไงช่วยกันดันแฮชแท็กนี้นะครับให้ติดเทรนด์กันเยอะๆด้วยนะครับผม
ครับผม
กติกาของเกมนี้ก็คือทั้ง 4 คนนะครับคุณจะต้องปิดตาไว้และเล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับโดยแข่งกันเป็นทีมทีมไหนคนหมดก่อนคุณก็แพ้ไปเลย
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วนะขอเชิญน้องลาซี่เลย โอ้โห
มา
สาเหตุที่เราต้องเชิญน้องลาสมานะครับเพราะว่านะครับระหว่างที่ดนตรีขึ้นนะครับคุณจะต้องเต้นกับน้องลาส
ครับ
จนกว่าดนตรีจะหยุด
ครับ
แล้วคุณถึงจะไปหาเก้าอี้ของตัวเองให้ได้
ได้เลย
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะทุกคนครับปิดตาได้เลยครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับจับน้องลาสไว้นะครับพอดนตรีมานะครับเดินรอบๆน้องลาสนะครับดนตรีหยุดปุ๊บวิ่งไปหาเก้าอี้ให้เจอนะครับโอเค
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว music มา
11 11ลดแรงวันเดียว วันเดียวแห่งปี 11 แถมยังมีส่งฟรีทั่วไทย
หยุดแล้วหยุดแล้วหาเก้าอี้ให้เจอเอ้ย กันเจอแล้วกันเจอแล้วออฟเจอแล้ว กันเจอคนแรก ออฟเจอคนที่สอง
โกงวะเนี่ย
ไบรท์เจอคนที่สามและวินนะครับ รอบนี้นะตกรอบไปก่อนเลย โอเคครับ รอบนี้นะฮะเหลืออยู่ 3 คนกับเก้าอี้ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ มาดูกันว่าใครจะได้เก้าอี้นี้ไปนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อม music มา
11 11ลดแรงวันเดียว วันเดียวแห่งปี 11 แถมยังมีส่งฟรีทั่วไทย
เฮ้ยดนตรีอยู่แล้วดนตรีอยู่แล้ว ตอนนี้ เหลือเก้าอี้แค่หนึ่งตัว
มานี่เก้าอี้มานี่เก้าอี้มานี่เก้าอี้
เหลือเก้าอี้แค่หนึ่งตัวใกล้แล้ว
ทำไม กี้ทำไมตกใจ
จบยังอ่ะ
จบแล้ว
ไม่บอกอ่ะ
โอเคนะครับ และในรอบนี้นะฮะคนที่ได้เก้าอี้ไปนะครับ คือไบรท์และกันนะครับทำให้ออฟจุมพลตกรอบ เอาละครับมาถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เก้าอี้เหลือแค่1ตัวเท่านั้น และ2คนนี้ต้องมาช่วงชิงเก้าอี้ตัวนั้นก็คือกันและไบรท์นั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับเมื่อดนตรีมานะครับ พวกคุณทั้งสองคนนะครับ ต้องเต้นรอบน้องลาสซี่นะครับ และเมื่อดนตรีหยุดหาเก้าอี้ให้เจอนะครับพร้อมแล้ว music มา
11 11ลดแรงวันเดียว วันเดียวแห่งปี 11 แถมยังมีส่งฟรีทั่วไทย
หยุดแล้วดนตรีหยุดแล้ว
อย่าอย่าอย่า ไม่ไหน
สรุปแล้วนะคนที่หาเก้าอี้เจอนะครับนั่นคือกันอรรถพันธ์ และในเกมนี้นะครับออฟกันชนะไป
เย
แต่เดี๋ยวก่อนเกมแรก
้ ครับ
ไบรท์วินชนะได้ไปก่อน1คะแนนเกมนี้ออฟกันชนะ1เท่าโอ้โหนี่เหมือนกับ
ครับ
Lazada 11 11ยังไงอย่างนั้น1 เท่ากันทำให้จะต้องมีเกมตัดสิน
โอ้ยครับ 1-1
นะฮะว่าใครจะเป็นผู้ชนะของวันนี้และคนแพ้จะต้องโดนลงโทษด้วยนะครับ เกมตัดสินเราเอาเกมเมื่อกี้เลยเก้าอี้ดนตรีของเราเนี่ยแหละเพียงแต่ว่าในรอบนี้นะครับมีเก้าอี้1ตัวพวกคน4คนนะครับใครได้นั่งเก้าอี้ก่อนคนนั้นชนะไปเลย
ได้ครับโอเค
โอเค
โอเคนะครับ
มาดิ มาดิ
โอเคถ้างั้นไปครับน้องลาซี่มาเลย ถ้าพร้อมแล้ว music มา
11 11ลดแรงวันเดียววันเดียวแห่งปี 11 แถมยังมีส่งฟรีทั่วไทย
เรียบร้อย โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ วันนี้นะฮะเขามากับดวงจริง ๆ นะฮะ และคนชนะนะครับ นั่นคือทีมออฟกัน เกมนี้เราทำขึ้นมาเนี่ย สอนให้รู้เลยนะครับ ว่าคุณจะช็อปทั้งที คุณจะปิดหูปิดตาช็อปไม่ได้
ถูกต้อง
คุณจะต้องเปิดตากว้างๆ แล้วก็ช็อปเยอะๆนะครับ เพราะว่า Lazada 11 11 ถูกสุดในรอบปี
ครับ
วันนี้วันเดียวเท่านั้น จะเป็นวันอื่นไปไม่ได้แล้วนะครับ ไปช็อปกันด่วนๆเลยนะคร
ครับ
ครับ
ับ และบทลงโทษนะของทีมที่แพ้นะครับนั่นคือคุณจะต้องไปนั่งบนเก้าอี้ทรมานร่างกายตัวเอง อ่ะมันจะทรมานขนาดไหนนะ ขอเชิญอุปกรณ์มาเล
มา
ย และนี่คือบทลงโทษของเรานะครับ ที่เราเห็นตรงนี้คือเก้าอี้ทรมานร่างกาย
ครับ
ไปนั่งเฉยๆนะครับ จะต้องโดน ล็อกแขนไว้แบบนี้
อืม
และเราจะมีนะครับ เอ้ยยังไม่ได้เริ่ม เราจะมีอุปกรณ์สุดจักจี้
ครับ
ให้ได้จักจี้จนหนำใจไปเลย
ได้เลย
และคุณมีเวลาจักจี้ไบรท์จนหนำใจนะฮะ30 วินาที
ครับ
โอเคครับ ไป ลงโทษเลย
ก็ดีนะ
สบาย
หมดเวลา
อุปกรณ์แบบนี้วินชอบไหมครับ
ถนัด ถนัด ถนัด
เอ้ย
พูดแล้วขนลุก
เอาเชือกมาผูกขา
นะครับ โอเค พร้อมนะ30 วินาที เชิญลงโทษครับ ยัง
สีฟ้าเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
แม้วันนี้ถือว่าสนุกสนานนะฮะกับ 2 เกมที่เล่นกันไปนะครับ
ครับ
แต่แน่นอนผู้ชนะของเราวันนี้ก็มีแค่ทีมเดียวเท่านั้น มันก็เหมือนกับวันนี้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็มีแค่วันเดียวนะครับ Lazada 11 11 นะครับ ถูกสุดในรอบปี วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับช็อปเลยตอนนี้ครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้วันเดียวขอย้ำกันอีกทีนะครับ Lazada 11 11 ราคาถูกที่สุดในรอบปี ลดสูงสุด 90% ครับ
และยังส่งฟรีทั่วไทยด้วยนะครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับก็ยังแจก Lazada Bonus Shop ครบทุกๆ 500 บาทนะครับ ลดเพิ่มไปอีก 50 บาทไปเลย
และยังมีสินค้า Crazy Flash Sale นะครับ มาให้ช็อป 13 รอบตลอดทั้งวันอีกด้วย
บอกเลยนะครับว่าพลาดไม่ได้กับความพิเศษแบบนี้นะครับที่สำคัญเลยนะครับเย็นนี้นะครับ 18 นาฬิกานะครับหรือว่า 6 โมงเย็นเนี่ยอย่าลืมนะครับติดตาม Lazada 11 11 Super Show ทาง LazLive กันด้วยนะครับได้เจอกับ 4 หนุ่มอย่างแน่นอนครับ
ครับผมมาเจอกันนะครับพวกเรามีโชว์พิเศษด้วยนะครับ
ความพิเศษแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ
แล้วมาเจอกันใน Lazada 11 11 Super Show นะครับ
เย้ อย่าลืมนะครับช่วยกันไปปั่นนะครับสำหรับแฮชแท็กของงานของเราด้วยนะครับกับแฮชแท็ก Lazada 11 11 Mission EP 3 นะครับให้ได้ติดเทรนด์ Twitter ของเราอันดับ 1 ไปยาวๆเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับไปช็อป
ครับ
Lazada 11 11 นะครับถูกสุดในรอบปีวันนี้วันเดียวกันด่วนๆเลยนะครับยังไงวันนี้พวกเราทั้ง4คนนะครับก็ต้องขอตัวไปช็อปแล้วเหมือนกัน
ครับ
เจอกันนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีครั
วันเดียวแห่งปี
บเย้
แถมยังมีส่งฟรีทั่วไทยจะรออะไร
ไปช็อปกันแล้ว
ช็อปเลยตอนนี้กำลังลดลด